เฮ้ยทุกคนจะนอนอยู่แล้วนะฮะกำลังจะนอนอยู่แล้วนะครับดันมีข่าวด่วนที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าอยากเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังกันนะครับนะก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่มันน่าสนใจมากๆนะครับผมกับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนล่าสุดของอาร์เซนอลนะครับนะใครจะเป็นคนที่คว้าไปเนี่ยเดี๋ยวติดตามกันได้ในคลิปเลยนะครับนะแต่ก็เหมือนเดิมเนาะก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันยังไงฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมกับ BK8 นะครับผม BK8 นะครับเว็บไซต์ออนไลน์อันดับหนึ่งเนาะพี่ๆคนไหนนะฮะชอบการแข่งขันเดิมพันนะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับไปได้เลยที่ @bk8new นะครับนะ @bk8new นะครับ ว้าว ทุกคนอย่างที่บอกนะครับว่ากำลังจะนอนอยู่แล้วนะฮะตอนนี้เวลาประมาณ 4 ทุ่ม 21 นาทีนะครับนะก็นั่งเล่นเกมอยู่เว้ยเมื่อกี้ตึ๊ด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 มือถือแจ้งเตือนขึ้นมาปึ้ง Player of the Month ของ Arsenal นะครับ ว้าว ก็ประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของ Arsenal ในเดือนนี้นะครับนะประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับนะก็จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจากไค ฮาแวร์ตซ์นะครับ ซึ่งก็ จะเรียกว่ายังไงดีอ่ะอย่างแรกนะครับอย่างแรกเลยนะว่าจุดประสงค์ของคลิปนี้เนี่ยทำขึ้นมาเพื่อที่จะชื่นชมไค ฮาแวร์ตซ์นะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีเนาะว่าไค ฮาแวร์ตซ์นะครับนะเขาเนี่ยเป็นคนที่โดนวิพากษ์วิจารณ์มาตลอดนะครับนะจากทั้งแฟนบอลทีมอื่นนะครับซึ่งก็เข้าใจได้ใช่ป่ะว่าถ้าหากว่าเป็นแฟนทีมอื่นเนี่ยที่อยากให้แบบนักเตะของทีมเราไม่ประสบความสำเร็จอ่ะก็เข้าใจได้ก็คู่แข่งกันนะเนาะมันก็ต้องแบบนั่นนู่นนี่กันอยู่แล้ว แต่แบบกับฮาแวร์ตซ์เนี่ยมันโดนกระทั่งแบบแฟนบอลทีมตัวเองไงซึ่งก็ไม่ว่ากันใช่บางคนก็มีความคาดหวังแตกต่างกันนะครับอยากจะเห็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็แล้วแต่ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าฮาแวร์ตซ์เนี่ยเขาก็พิสูจน์ตัวเองให้เราเห็นจนได้นะครับนะว่าตอนนี้เขาเนี่ยเป็นนักเตะคนหนึ่งของอาร์เซนอลที่ต้องบอกว่าฟอร์มดีแล้วก็ได้รับรางวัลที่มันน่าเรียกว่าไงเป็นรางวัลตอบแทนที่มันน่าชื่นชมแบบนี้นะครับกับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนนะครับนะโดยในประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับนะนักเตะที่เข้าชิงทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่4คนนะครับก็จะมีไค ฮาแวร์ตซ์นะครับมีซาก้ามีซาลิบาแล้วก็เรอันโดทอสซานะครับโดยคนที่ชนะไปก็เป็นไค ฮาแวร์ตซ์นะครับนะด้วยจำนวนเปอร์เซ็นต์เนี่ยมากกว่า 65% เลยนะครับซึ่งถือว่าสูงมากๆนะเฉลี่ย4คนเนี่ยนะครับถ้าแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือคนละ25 25 25ใช่ไหมฮาแวร์ตซ์แม่งรอดไป 65% นะครับนะก็คะแนนเป็นเอกฉันท์นะครับนะโดยใน เดือนนี้นะครับฮาแวร์ตซ์เนี่ยต้องบอกว่าจบเดือนนะครับด้วยการยิง2ประตู นะครับยิง2ประตูหลักๆเลยนะครับนะโดยประตูแรกเนี่ยก็คือเป็นประตูชัยนาทีที่89นะครับผมในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดใช่ไหมเป็นประตูชัยที่ทำให้เราคว้า3แต้มสำคัญมาได้นะครับแล้วก็เกมถัดมานัดที่เราเจอกับลองชนะไป 6-0 เนี่ยวันนั้นฮาแวร์ตซ์ก็ลงเล่นเต็มเกมด้วยแล้วก็ยิงประตูได้ด้วยเช่นกันนะครับหรือแม้กระทั่งเกมล่าสุดที่เพิ่งจะเตะเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนก่อนนะครับนะฮาแวร์ตซ์เองก็เกือบมีชื่ออยู่บน scoreboard อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับซึ่งก็ แฮนด์บอลซะก่อนใช่ไหมซึ่งก็แฮนด์หรือเปล่าอันนี้แฮนด์หรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมนะครับนะแต่นั่นแหละนะครับด้วยจะอะไรก็ตามแต่นะครับผลงานเขาเนี่ยมันก็ดีพอที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนเอาไปได้นะครับสำหรับผมเนี่ยนะส่วนตัวผมเนี่ยต้องบอกว่า <coughs> ก็ยินดีมากๆนะครับแล้วก็ดีใจกับไคฮาแวร์ตซ์ด้วยมากๆจริงๆนะครับเพราะอย่างที่เราบอกไปคือฮาแวร์ตซ์มันเป็นคนที่เหมือนกับว่าโดนวิจารณ์มาตลอดแล้วมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะว่าการที่แบบพอมันมีคนที่โดนวิจารณ์บ่อยๆเนี่ยเราก็อยากที่จะให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าอยากที่จะให้เขาแบบเอาใจช่วยเขาอะอยากให้เขาพิสูจน์ตัวเองให้ได้เอาชนะเสียงวิจารณ์ให้ได้นะครับซึ่งกับทีมเราอะที่ชื่อว่าอาร์เซนอลเนี่ยมันเป็นทีมที่โดน underrate มากๆอยู่แล้วอะเราโดนสบประมาทเยอะมากเป็นช้างปีนต้นไม้นั่นนู่นนี่บ้างอะไรก็ตามแต่นะซึ่งผมเชื่อว่าไม่มีแฟนปืนคนไหนหรอกที่ชอบให้ทีมตัวเองถูกพูดถึงในแง่มุมนี้นะครับเช่นกันกับไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยมันเป็นแบบนั้นมาตลอดนะครับนะถ้าหากว่าทีมเราเป็นช้างปีนต้นไม้ฮาแวร์ตซ์มันก็คือเป็นช้างปีนต้นไม้ที่แบบ มันยังไม่ได้ปีนด้วยซ้ำแต่แบบแค่มันเข้ามาก็โดนด่าแล้วอะนะครับนะนั่นนู่นนี่มากมายก็ส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อว่ารางวัลตรงนี้นะครับนะมันอาจจะยังไม่ได้เป็นอะไรที่ดีที่สุดของไคฮาแวร์ตซ์กับทีมเราหรอกนะครับผมว่าฮาแวร์ตซ์เนี่ยมันยังคงดีได้อีกเยอะแน่นอนนะครับนะยังคงดีได้อีกเยอะแน่นอนในอนาคตทั้งอันใกล้และอันไกลนะครับนะแต่ถือว่ามันเป็นสัญญาณเริ่มต้นที่ดีก็แล้วกันนะครับนะเป็นรางวัลที่แบบเอามาเพื่อแบบ เป็นกำลังใจให้มันอ่ะเป็นกำลังใจให้มันเป็นแรงผลักดันให้มันเป็นพลังงานให้มันนะครับนะและถ้าเกิดว่าเรามองกันที่มุมกว้างๆจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่มันไม่ได้ส่งผลแค่ต่อไคฮาแวร์ตซ์อ่ะมันส่งผลต่อทุกคนในทีมด้วยนะครับมันทำให้เห็นว่าแบบเนี่ยนักเตะอย่างไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยที่แบบว่าโดนวิพากษ์วิจารณ์กันมาตลอดเนี่ยซึ่งนักเตะทุกคนมันรู้อยู่แล้วโลกโซเชียลอ่ะนักเตะมันรู้อยู่แล้วเว้ยนะครับนั่นน่ะนักเตะอย่างไคฮาแวร์ตซ์ที่โดนวิจารณ์มาตลอดอ่ะเฮ้ยมันยังพิสูจน์ตัวเองได้เลยนะครับทุกคนก็ต้องทำได้อยู่แล้วนะครับหรือแม้กระทั่งอย่างเดือนก่อนเนี่ยที่เป็นโทมิใช่ป่ะซึ่งโทมิเองเนี่ยโอ้โหถ้าเราจะมาแบบ บอกว่าเขาเป็นตัวเต็งนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนเนี่ยก็คงจะไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนคาดหวังอยู่แล้วใช่ป่ะแต่เขาก็ทำได้อะไรแบบเนี้ยผมมองว่ารางวัลตรงเนี้ยมันทำให้ นักเตะทั้งคนที่ได้และคนที่ไม่ได้เนี่ยมันเป็นแรงขับเคลื่อนซึ่งกันและกันนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่ว่าใครจะขับเคลื่อนได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยภาพรวมที่ได้ประโยชน์ที่สุดเนี่ยก็คือใครทุกคนอาร์เซนอลซึ่งเราเชียร์อาร์เซนอลกันไม่ใช่เหรอเราอยากให้อาร์เซนอลมัน success ไม่ใช่เหรอดังนั้นเรื่องราวตรงนี้มันเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับนะดังนั้นเรามาแสดงความยินดีกันเถอะทุกคนนะครับนะแสดงความยินดีกันเถอะนะครับเรามาอย่าแบบเรียกว่าไงอ่ะอย่ามาตัด บั่นทอนกำลังใจกันเองเลยอ่ะนะครับนะทีมเราเนี่ยมันอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มา หลายครั้งต่อหลายครั้งและหลายเคสต่อหลายเคสนะครับวิเอล่าเอ็ดดี้แรมเดลลายาเบนไว้นั่นนู่นนี่มากมายทุกคนเคยโดนสบประมาทหมด นะครับนะแต่สุดท้ายพวกเขาก็พิสูจน์ให้เราเห็นมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วอะว่าแบบสิ่งที่พวกเราคิดกันนะครับสิ่งที่พวกเราสบประมาทกันนะครับนะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับนะเช่นกันกับไคฮาแวร์ตซ์นะครับก็แสดงความยินดีด้วยมากๆจริงๆนะครับนะหวังว่าจะเป็น กำลังใจที่ดีให้ไค ฮาแวร์ตซ์กันแล้วกันนะครับ สั่งหวังว่าเองจะทำผลงานที่ดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับนะจุดเด่น off the ball ที่หลายคนแซวกันใช่ไหมเราซื้อมาเราไม่ได้ซื้อมาแค่ off the ball นั่นนู่นนี่พักหลังก็ตรงนี้ก็กลายเป็นที่แบบพูดถึงมากขึ้นใช่ไหมหลายคนเอาไปแชร์กันเอาไปคุยกันวิ่งหาช่องจนเหนื่อย นั่นแหละมันวิ่งมาตั้งแต่เกมเนิร์นแบร์กอุ่นเครื่องแล้วครับมันวิ่งมาตั้งแต่เกมกับฟอเรสต์แล้วครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่เห็นกันเพราะว่าด้วยอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับนะแต่นั่นแหละสุดท้ายแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันนะครับที่สิ่งเหล่านี้ความพยายามที่มันทำมาเนี่ยมันไม่สูญเปล่าและแฟนบอลได้เห็นกันนะครับนะก็ให้กำลังใจต่อไปครับแฟนบอลภาษาไทยมันคือแฟนบอลภาษาอังกฤษมันแปลว่า supporter ซึ่ง supporter อ่ะหน้าที่ของพวกเรามันคืออะไรวะสิ่งที่มันทำได้ดีที่สุดอะคืออะไร supporter ไงก็คือ support มันไปเลย support กันไปเลยมันไม่ใช่ว่าแบบด่าไม่ได้วิจารณ์ไม่ได้หรอกผมว่ามันเรื่องปกติอยู่แล้วที่มันวิจารณ์กันได้นะครับเพียงแต่ว่าในแง่ของขอบเขตในแง่ของ topic ที่เอามาพูดคุยเอามาถกเถียงกันเนี่ยให้มันสมเหตุสมผลด้วยนะครับนะซึ่งฮาแวร์ตซ์เองก็โดนเยอะบางครั้งแบบโดนด่าถึงขั้นว่าแบบหน้าตามึงไม่มุ่งมั่นเลยคือแบบเฮ้ยเดี๋ยวเรื่องหน้าตาเรื่องบุคลิกภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบส่วนบุคคลหรือเปล่าทำไมวะหน้าตาต้องมุ่งมั่นตลอดเวลาอย่างเงี้ยเหรอบางคนมันก็เหนื่อยบ้างบางคนมันก็แบบหน้าตามันคิ้วตกตั้งแต่เกิดแบบเชซุสหรือเปล่าหรือออกไหมมันก็ไม่เกี่ยวนะครับนะดังนั้นก็แบบ ให้มันสมเหตุสมผลนะครับนะก็นั่นแหละยินดีด้วยนะครับกับไค ฮาแวร์ตซ์ยินดีด้วยมากๆจริงๆนะหวังว่าจะเป็นสิ่งที่ดีตามมาในอนาคตก็แล้วกันนะครับนะทุกคนโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับนะโหอัดคลิปชมฮาแวร์ตซ์ซะหน่อยนะหลังๆนี้ไม่ค่อยได้ชมเลยเพราะว่าตอนที่ชมเนี่ยก็โดนด่าไปเยอะ <laughs> ตอนนี้มันดีแล้วผมก็รู้สึกว่าไม่จำเป็นจะต้องชมอะไรแล้วเพราะว่าทุกคนเห็นแล้วเราไม่จำเป็นจะต้อง เอ้ยโหเห็นไหมกูบอกแล้วกูบอกแล้วไม่จำเป็นอ่ะเราเห็นอะไรเราก็พูดนะครับนะในวันที่คนไม่เห็นกันนะครับก็เอามาแชร์กันซึ่งพอวันเนี้ยคนเริ่มเห็นกันแล้วมัน ก็ตรงกับจุดประสงค์ที่คิดไว้แล้วก็ตามนั้นพอจบนะครับนะโอเคไค ฮาแวร์ตซ์นะครับ Player of the Month ประจำเดือนพฤศจิกายนยินดีด้วยมากๆนะครับนะโอเคทุกคนวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากทุกคนนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับนะและเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันตอนข่าวเช้าเหมือนเดิมนะครับสัญญาว่าจะมีข่าวเช้าแน่ๆรวมไปถึงก่อนเกมตอนเย็นด้วยนะครับนะก็จะกลับมาทำคลิปให้มันเยอะๆมากขึ้นเหมือนเดิมก็แล้วกันนะครับนะโอเคผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับทุกคนวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ ฮาแวร์ตนะครับน้องๆฮาแวร์ตนะครับ